สวัสดีครับ DinoBox สวัสดีครับผม วันนี้เรามารีวิวกับนี่ครับ Celerio นะครับ เครื่องพันซีซีนะครับ มาจัดกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ DinoBox นะครับ นี่เสียงเดินหอบ อ่า เดินหอบ เพราะเพราะลึกๆนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับ ดูรูปรถ เล็กมากครับ รถ เล็กมากเครื่องพันซีซีนะครับ คันเร่งหน่วงอืดนะครับ มาจัด คันเร่งไฟฟ้านะครับ DinoBox นะครับ อ่า ลูกค้ามาจากบางใหญ่เลยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูฟังก์ชัน ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม อ่า อันดับตัวนี้เป็นฟังก์ชัน เอ ไอ นะครับ นะครับ นี่ครับรอบนะ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็น fast นะครับ คันนี้ค่อนข้างใช้ดุนะครับ ระดับที่ แปดสิบ กันเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห ตั้งเลยครับ ลูกค้าขอแบบไวๆนะฮะ นี่ฮะแล้วจัดให้ครับ ขอคันเร่งไวจีๆเลยลูกลูกค้านะครับ ขอมานะครับ อ่า นะครับ จัดให้ครับคันเร่งไวๆนะครับ มีเดินหอบนะครับ มีล็อกรอบนะครับ ล็อกรถนะครับ ครบครบเลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เรามีค่อนข้างจะครบทุกรุ่นนะครับ มีทุกรุ่นนะครับที่สนใจเดินหอบแล้วครับ เฟี้ยวๆนะฮะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับสายซูซูกิครับนิสสันมาร์ชรถเก๋งที่หาติดยากๆของเรามีนะครับ มีมีทุกรุ่นนะครับ อ่า เอช วัน นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ สายเบนซินที่หายากๆกันนะครับ ที่ไม่ค่อยมีใครทำกันนะครับ แต่เราทำนะครับ เรามีทุกรุ่นสิบล้อเราก็มีนะครับผม อ่า ยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามผมด้วยนะครับผม DinoBox สวัสดีครับ